ครับผมสวัสดีครับนะครับกลับมาพบพ้อกับบ่าวนกอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีนกนะครับมื้อนี้เฮามา อยู่ในสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยแถวๆบ้านบ่าวนกเองนี่แหละนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับเฮามาเบิ่งสวนกล้วย สวนบักใหญ่เลยนะครับ10กว่าไร่นะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าสวนนี้เป็นของผู้ใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
ครับพ่ออ่านชื่อจังไหนเนาะครับผม
พอบัวกา
ครับคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่หนูไข่
หนองคาย บ้านเกษตรลม
ตำบลบูเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเฮานี่เนาะพ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ
085 774 3255
อ้าวคุณแม่ขึ้นเลยครับ
0934211829
ถ้าสมมติว่าอยากได้หน่อกล้วยก็เดี๋ยวเพิ่นโทรมาเนาะ
โทษติดต่อ
ติดต่อได้
นะครับหรือว่าการปลูกเป็นจังไดให้เพิ่นโทรมาสอบถามก็ได้คือกันเนาะ
ได้
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเฮามีประสบการณ์1ปีกว่าแล้วล่ะนะครับได้เงินมา น่าสิหลักแสนแล้วมั้งครับเนาะนะครับแต่ขายมานี่เนาะ
หลักแสนสองเถื่อ
นาน นะครับ จับเงินแสนได้ไม่ยากนะครับคันว่าแต่ปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งงานเพิ่นถือได้ละแสนหมดเลยเพิ่น
ครับ
ว่าไว้
เฉลี่ยรายละแสนเนาะแต่ว่าตัวนี้คือเฮาตัดไป
ขายนออยู่ขายนอน้ำ
เฮาตัดไปกับบ่ทันหลายแล้วก็ขายหน่อนำนะครับ ก็ได้แล้วนะครับเงินแสนนะครับ ใช้เวลาจักปีก็ตัวนี้
8 เดือน
8 เดือน
ประมาณ8เดือนเท่านั้นเองเนาะ
8 เดือนนะครับ
ตั้งแต่ปลูกมานี่เนาะ โอเคเลยนะครับคันแม่นผู้อยากปลูกนี่เฮาจำเป็นว่าต้องมีน้ำมีหยังจังไดอยู่บ่ครับ
ต้องมีน้ำเพียบแล้ว
แรงน้ำ
ต้องมีแหล่งน้ำเนาะ
เพราะว่า
เรื่อง ค้าขายเรื่องการตลาดล่ะครับ
ตลาดคือโรงงานเขา
มีโรงงานนะ
เป็นสมาชิก
เป็นโรงงานสมาชิกนำเขาเนาะ
โรงงานมาใหม่เด้ ส่งญี่ปุ่น
ครับ โรงงานใดนั่นค่อยโทรมาถามเอา <laughs> เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งสวนก่อนนะครับมื้อนี้ปลูกจักไรก็ครับพ่อนี่
4,000 นอ
4,000 หน่อ
3,000
คือ 3,000
3,000
3,000 หน่อ
3,500 นี่นะ
พันอิหยังก่อกล้วยอิหยังก่อนนี่
กล้วยหอมทองมาทุ่ม
กล้วยหอมทองปทุมโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนแฮง
เนื้อเยื่อ
อันนี้ปลูกไอ้ จักปีแล้วครับนี่
แล้วก็ปลูก
เขาก็ปลูก
ปี6 เดือน
ปีนี้ละ
ป่านนี้ไอ้ที่เฮาตัดนี่ที่เฮาเห็นหอยตรงต้นอยู่นี่มัน ในกอนี่มันออกจักเทื่อล่ะครับหรือเทื่อแรกบ่นี่
เท่าเด้
ข้าวไว้ต้นเดียว
เทื่อแรกเอาไว้
อันเด็กเขามาซับหนอไปนั่นเขาพันหนอนั่นเขาแต่ได้3 แถว
ครับหน่อละจักบาทวะนี่
หนอ20 บาท
หน่อละ20 บาทเขาสิเอาจักหน่อครับ
เขาเสียพันหนอนั่น
โอ้ พันหน่อคือจักบาทหน่อ
20,000
20,000
ทั้งแต่ไหนทั้งแต่ไหนกูว่าสองแถวสิ
ขุดเอาในแถวมันบ่ครับ
เออแถวมันตัวมันตัด
แบ่งเอาบ่แบ่งออกแบ่งออกเอาบ่หรือ
ขุดมันตัดออกไปอันนี้เอาไป
ตัดออกไปจงไปสองนองใส่นา
จงไว้สองนอน
ตัวนี้มันท่านได้ขึ้นนี่แบบว่าแดดมันท่านได้ถือ
นี่ บักหลายเลยเนาะ หลายเป็นตาออนซ่อนเนาะแม่เนาะ อันนอละ20 บาทนี่ให้ขนาดใดครับนอขนาดใด
นี่เด้แม่นได้เบิดติมันนี่
ได้เบิดบ่รุ่นนี่
ไอ้เบิดมันเขียวขึ้นมา
ว่ามันขึ้นเขียวๆขึ้นมา
โอ้เป็นตาออนซ่อนเนาะครับเนาะ
นอเขาก็ตัด
ครับไปปลูกได้เลยต้นละกอ กอละต้นละต้น
เออ
เป็นตาออนซ่อนเห็นแต
ตัวไหน่
ในคลิป YouTube เห็นแต่ในอันนี้เขาเจ้า เป็นป่าจังซี่ล่ะครับ มาแต่มาเห็นของเจ้าของ บ้านเจ้าของว่าซั่นเถาะ อยู่น้ำเยือน โอ้
ตัวนี้มันเสียส่งญี่ปุ่นจะว่าเขาแบบอ่อนนะ
ครับเอาแบบบ่แก่แห้งจังซี่เนาะ
โอ้ยแกแห้ง
70
ครับบัดนี้เขาซื้อเป็นโลหรือเป็นเครือหรือเป็นจังไดครับ
กิโล
โลละบ่
โลแต่ว่าเขาเคลื่อนไปศีลเองที่โรงงานเขา
เขาก็สั่งกิโลให้เขาเลย
บ่สั่งญี่ปุ่นละ
เขา เองนะเขาสั่งเองเลย
เขาสั่งเองเลยเขาแกจะเป็นเครือไปเลย
ครับ เอาเฮ็ดไปนำคุยไปนำครับ
ไปนั่งไปนั่ง
จังซั่นตัวมันค่อยสิ
เออ
แล้ว อันนี้สิปลูกยางนำเนาะแต่ว่าก็มาปลูกกล้วยก่อน
ปลูกยางขวบกับกล้วยนะ เอาพื้นใหม่ที่จะตัดใหม่
อันนี้เครือที่มันล้มลงมามันพอได้แล้วแม่นบ่ครับนี่
เขาตัดแล้ว
ที่ตัดมานี่จักมื้อตัดเทื่อหนึ่งครับ
60 มื้อ
60มื้อตัดเทื่อหนึ่ง
บอน
อาทิตย์นึงตัดทีนึง
ทีละเทือ
บ่ตัด แต่เฮ็ดมานี่ตัดได้หลายเทื่อแล้วบ่ครับ
ตัดได้สองเที่ยว
สองเที่ยวเนาะ
สาม
เที่ยวละหลายกิโลบ่ครับ
เที่ยวหัน เที่ยวก้อนเลยหาตันตัว
5 ตันกว่า
เดี๋ยวหันเดี๋ยวที่สองเลย4 ตันกว่า
4 ตันกว่าบ้านนี้ไอ้
เดี๋ยวที่สามหมื่นเฮ้ยพี่
กิโลละจักบาทบ่ครับ
มันมา14 บาทละ
14 บาท ปลูกระหว่างคลองยางอุ้ยกอหนึ่งหลายคักเนาะ เฮาไว้กอละต้นละต้น
ก็ตุด
อันนี้ปลูกมาประมาณจักเดือนครับมันได้อันนี้หรือ
8 เดือน
8 เดือนได้เก็บเนาะ
เก็บ
ได้เก็บบัดนี้ก็ได้เก็บเรื่อยๆบัดนี้สมมุติว่าเราตัดออกไปแล้วปึ๊บจังซี่เราเอาจงไว้จักเท่าใดก็ครับ
ต้นหนึ่งคือเขา
เอาไว้ต้นหนึ่งคือเก่าเราเลือกไว้ คันนอที่เหลืออยากขายก็ได้บ่
ตัดออกที่หลังม้วนซับออกเขาเอา ส่ง เขาก็มาซับส่ง
นอละ
พวก เอาละ
เราบ่
5 บาท
ต้องสับเองซ้ำ
เขามาตัดเอง
โอ
จากคนมาตัด
้
เขาจ้างคนมากเขาครับเขาจ้างคนกับนอ2 บาท 30ขนไปไว้กองข้างนอก
ครับ แต่ว่าเรารับเนาะนอละ20
คือเจ้าของสวนนอละ20
โอ้ คักแฮง
ตัว
โอ้ใส่กอไผ่หลายเติบเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเบิด
โอ้ยรถ3,000ลำเลย
ซื้อลำละจักบาทครับ
14 บาท 13 บาท
3 บาท
13 บาท
เพื่อให้มันตึงอาทิตย์หน้าก็ได้ตัดอีกนะ
ครับ ตัดอาทิตย์ละเทื่อเนาะ เพิ่นมีบริษัทบ่ครับมารับซื้อหรือแนวใดครับ
บริษัทนี่เด้อยู่คนต่างอยู่โรงงาน
โรงงานเขาอยู่
ส่งญี่ปุ่น
บ้านใหม่พัฒนา
บ้านใหม่พัฒนา
ส่งญี่ปุ่น
โอ้บ้านนี้ผู้ที่เฮ็ดสวนคือเฮานี่เฮ็ดหลายคนบ่ครับแถวบ้านเฮา
เขาก็เป็นกลุ่ม เป็นสมาชิกเขา
ครับ
อยู่แถว เพื่อเดชนี่มัน ก็ร้อยกลุ่มร้อย เจ้า
อืม
คือ200
ครับ
แถวน้องเต็ง
บ้าน
ตัวนี้พ่อตัวหนึ่งแล้วเรา
แถวแม่นเบิด
ระบบน้ำเฮาให้จั่งใดก่อครับนี่พ่อ
น้ำยศ
น้ำหยดให้ยามแล้งบ่
น้ำเนี่ย
ยามฝนนี่ก็สำบายเนาะ
เสื้อมันต่างไป
ตัวนี้อายุได้แล้ว
ไม่ครับ นี่เขามัด
นี่ไม้สีไว้นะ
โอ้
ฟางไว้
ดอกที่ไม้ดอกที่ไม้300กว่า
ไม้ มะ
อาชีพตัดเขียว
ต้นเอง
แสดงว่าอัน มันเฮามาไหมตอนใดครับนี่
ตอนตัดปี
ไม้ตัดปี
ตัดปีเฮาไหมปั๊บเลย
ไม้ปรับ
ตัดปีออกแล้วจักมื้อครับมันได้
60 มือ
นับ
มาเอาไหมล่ะ
60มื้อแล้วก็มาตัด
เออ
โอ้แสดงว่าสีแดงนี่รอบนี้ว่าซั่นเถาะโอ้มันก็มีสีของมันเนาะ
แต่เขาสิจ้างคนตัดอาทิตย์แต่เท่าไหร่
ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ โอ้นี่ครับพี่น้อง สี ฟ้าๆนะครับ ก็คงอีกเป็นอาทิตย์2อาทิตย์พู้นล่ะแนมเบิ่งหน่วยมันนะครับ
ตัวนี้กับพ่อแล้วหาคำไว้ซื้อให้
เข้า
ฝนตกหนักดินหน่อย
ครับ
ตัดมืออื่น จะมาถ่าฝนถ้าปกติก็ตัดมือละ มันฝนอะไร
พื้นที่จักไร่ก่อครับที่ปลูก
จิตใจ
10ไร่ 3,000 กว่า ต้นเนาะ
จิตใจมันผูกข้องยาง ถ้าตามปกติไรผมมีแนวนี่เขาได้400
ไร่ละ 400 ต้น
ไป 400 ต้น
มัน
มันมีเขาข้องยางก็สิ
ครับ
200-300นะ ทำมือก่อนผ่อนมือก่อน ไว้มันข่าฝนเลยเลี้ยงไป ให้อยู่ออกก่อน
ครับ โอ้เป็นตาออนซอนคักเนาะ
พูดป้าหน่อย มันบ่เตี้ยโอ้มันจังเตี้ย
ตัวป่าน้อยนี่ปลูกโดนแล้วบ่ครับ
ปลูกนี่ละอันนี้มันเนื้อเยื่อตัวนั้นมันนอ
ปลูกไรกันนี่ล่ะ
เอาหน่อจากตัวนี้ไปบ่
บ่เขาเอามาแต่สั่งมาต่างหาก
บอ ทางนอเขามาคือกัน
อืม
เป็นเนื้อเยื่อมาเพาะเองมาใส่ถุงเอง
พวกญี่ปุ่นเขาก็มาสัมผัสอยู่นี่ล่ะคือกัน
มาสัมภาษณ์ไปแล้วโอ้ผมบ่ทัน
ตั้งแต่ช่วงออกปีใหม่ๆพุ่น
บ่ทันญี่ปุ่นซ้ำเนาะ
หอยเขา
โอ้พี่น้อง
หยังไปตรวจไปหยังเห็นไหม
อันนี้ก็เป็น
มีสารมีเสริม
สภาพป่าหลังจากเจอพายุฝนนะครับ โอ้เป็นตาลิตนให้
ทำไปก่อนให้มัน หัวตัดก่อน
แต่ว่าเบิ่งผลผลิตแล้วเป็นลิตนตะลิตนผู้ทายยังวะ
มันสิมาหอดลงเลยนี่
อาทิตย์ละ5 ตัน4 ตัน5 ตัน
5 ตัน4 ตัน5 ตัน
พี่น้องก็ลองคูณเบิ่งโลดครับ นะครับสิได้จักบาทเนาะ ป่านนี้ไอ้พวกสารเคมีอิหยังเฮาบ่ได้
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
ใส่เลย
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เลย
เนาะ
ปุ๋ยใส่ทางน้ำหยด
โอ้ดี ปุ๋ยก็ใส่ทางน้ำหยดอีก
เออ
ละลายมากับไอ้เวนจูรี่เนาะครับเนาะ
เอยามแรงใส่ยามฝนบ่ได้ใส่ดอก
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อน มันหนักเนาะ
แต่ว่าตัดมันบ่เสียไว้
เพื่อมันเกิดกำลังต้นมัน
ครับ
ม่วนตัดไปก่อนแห้งอาทิตย์บางอันตัดไป2จับ2ตันมันจะบัก
ข้าวก็โล
เครือละ 25โล
อืม
หน่วยซ้ำแค่นิดหน่อย
ครับ
เป็นตันแปด
ร้อยโลโอ้ร้อย
รุ่นเขาไว้ส่งญี่ปุ่นส่งโรงงาน อุดร
ครับ แสดงว่ามันมีไอ้
ร้อยเครือ <laughs> ร้อยเครือได้เก็บ 2 ตัน
มีหม่องส่งหลายอยู่ว่าซั่นเถาะเนาะ
คือถ้าญี่ปุ่นมาก็คือส่งโรงงาน อยู่อุดร
ครับ
โรงงานเขาก็ไป ส่งโรงงานเนี่ย13 บาท คือเขาเสียได้อีก เสียราคา
ราคาพอฟังเนาะครับเนาะ
พอฟังแต่ก็ได้มันก็สมดุลกับการที่เราลงทุนเมื่อยนี่ละ
ครับ ใส่ปุ๋ยเบิดเทื่อละหลายบ่ครับแต่ละเทื่อนี่
บ่
ใส่มันใส่อะไร
ขางละ 2 ศอกโอ้ขางละศอก
ข้างละสอบ10ไร่
เอาก็แต่ตะกี้เขาก็ใส่ขางละศอกนึงขางละศอกนึง
ปุ๋ยน้ำหยดเบิดจักสอบ
บ่ต้องยกมาใส่อยู่ตอนเด็กุ
ป๋ยน้ำหยดนี่ใส่ปุ๋ยอิหยังครับพ่อ
ปุ๋ยตาใบใหม่84
8 24 24ตามใหม่ๆบ่มันเป็นละลายของมันครับบ่
ปุ๋ยละลาย ปุ๋ยน้ำหยด ปุ๋ยน้ำหยดโดยตรง
สอบละแพงบ่ครับ
ซ้ำกันสอบละ
โอ้แต่ว่าละลายมันสิละลายดีกว่ากัน
800 เออ
ใครกว่าเราซื้ออันซุมนี่มันละลายอยู่เลยเนาะ
ยามฝนเขาก็ใส่เม็ดยามนั้นก็
ตัดปีนี่เฮาเบิ่งจั่งใดครับหรือว่ากะเอาเลย
ประมาณคืบกว่า
คือกว่าๆก็ตัดเลย นะครับ
เนี่ยมันติด
เขา ก็ครบรอบบ้าน พุด ก็ตัดใส่กันเลยเบิด
ตัดอาทิตย์ละเทื่อ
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 ตัดปี
เบิ่งตัวใดมันพอตัดเราก็ตัดเลยแม่นบ่ครับ ผมนึกว่ามีอันนี้ มีเทคนิคอิหยังนะอันนี้ขายอยู่แม่นบ่นี่
ขายอยู่เขามาตัดหมู่บ้าน
ขาย
โอ
นอพันให้ม่
ขายหน่อพร้อม
อันนี้ก็โรงงานเขาก็พวกบริษัทเขาสั่งจองไว้เบิดเลย นอนเรื่อยๆ
ว่าบัดหาผู้อื่นอยากมาซื้อขายอยู่บ่พ่อ
ได้คือกัน
ขาย
ได้คือกันเนาะ
คือกัน
ถ้าสมมุติว่าอยากปลูกนี่มาซื้อได้
มาซื้อได้
บัดนี้ไอ้การปลูกการอิหยังยากบ่ครับ
บ่ เนี่ย
บ่ยากเนาะ
ขุดหลุมบ่
ขุดหลุมบ่ค่อยเฮ็ดใส่หยังสัก
ได้ใส่เสีย
บ่ได้
เฮ็ดแต่ว่าปุ๋ยมันใส่ปุ๋ยมาใส่หมด
มีปุ๋ยรองพื้นมีหยังนิดหน่อย
มันยากตอนค่ำนี่ล่ะ
ที่แรกเราเอา ฟางนะปกหัวมันใหม่
ครับ
กะว่าขึ้นโพ้นแน่ก็เอา
ว่าเป็นเนื้อเยื่อ
ขี้ไก่ขี้แกบมาถม
ว่างนี่คือจังรู้สึกว่ามันเป็นสองกอตัวพุ่นคือจังห่างๆ
เฮ็ดสองเฮ็ดสามรุ่นนั่นตัวนั้นสามกอตัวนี้สองกอ
เห็นว่าตัวนี้สองกอมันห่างมันได้ตัดก่อนสองกอ
ตัวนั้นกอเดียวไป
ครับ
เฮ็ด สามระบบตัวนั้นเฮ็ดสามแถวเนาะ
เฮ็ดทดลองเมืองนะปีแรก
ครับ บาดนี้เป็นจั่งใดครับตัวใดมันอันนี้
นี่ที่รุ่นนี้มันจะดี
ตัวนี้มันออกก่อน
รุ่นสองกอนี่บ่ รุ่นสามนี่ก็
รุ่นสามมันทีให้หมอมันเหี่ยวขึ้นสูง
โอ้มันแน่นเนาะ
แน่น
ตัวนี้ตัดเดียบตัดสองเทื่อกับเบิด
บัด ครับ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
โอ้มี บาดนี้
แต่ว่ามันห่างโพดอยู่เสียแต่นาที
ระยะห่างระหว่างกอนี่เท่าใดครับนี่
2 เมตร
ประมาณ 2-3 เมตรเนาะ
2 เมตร
2 เมตรเนาะ บาดนั้นต้นเดียวๆนี่คือห่าง2 เมตร2 เมตรเลยบ่
2 เมตร
ไปพี่น้องครับมีแต่ เครือกล้วยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าพายุที่ล่ะมาเฮ็ดคักแฮนี่ครับ มีแต่เครือใหญ่ๆนี่ครับมันหล่นโอ้ยมันล้มมันโค่น ใกล้สิได้ตัดแล้วครับพี่น้อง นะครับโอ้ เห็นบ่ มีแต่เครือล้วนๆเลยนะครับ คักหลายคักหลายเป็นตาอ่อนซ้อนนะครับ แสดงว่าแถวอีสานเฮาหรือว่าอุบลนี่ ก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเนาะ ขนาดว่าใส่น้ำหยดได้นี่ นะครับ สภาพ อันนี้คือร่องยางครับตรงกลางนะครับ ทางนี้ยัง บ่ล่มบันไดนะครับ นี่ นะครับแน่นอนแน่นอน
จากยอดลงมาเหลือ10 ใบ
ให้เหลือ10 ใบตลอด
แต่รอ
สมมติว่ามันขึ้นมาใบหนึ่งเขาก็ตัดลงมาเรื่อยๆ10 ใบ10 ใบเนาะ
บ่คันมันเสียหายเฮาก็มันเปื่อยลงคันก็ถอยออกเรื่อย
โอ้ครับ ก็สิได้หวีละโอ้เครือแบบนี้ละนะครับ ประมาณจักหวีครับเครือหนึ่งเนี่ย
เนื้อเยื่อนี่มีแต่
7 หวี
6กับ7
6 กับ 7เนาะ บ้านนี้ตัวพุ่นล่ะครับตัว
ก็คุณนี่นับมือ
เด้ ครับ
6กับ5บ่
ฟังพุ่นไหมตัวน้อยไหม
ก็6 5 6
6 5 6 7 หวีนี่เนาะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเฮาบ่เกี่ยวว่าหลายหวีบ่หวีเฮาเกี่ยวกับน้ำหนักเนาะ
เห็นไหม ครับการดูแล
การดูแลก็ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวบ่ครับปุ๋ยคอกนี่ใส่บ่ครับพ่อ
ใส่แต่ปุ๋ย คอกเพิ่นเฮ็ดน้ำหมักปุ๋ยคอกใส่ตัว
ก็ใส่ขี้ไก่นั่นล่ะ
ใส่ขี้ไก่ขี้งัวนำบ้านเฮาแล้วก็ใส่ปุ๋ยแต่ว่าปุ๋ยนี่ใส่สูตรใดแน่ก่อครับ
8 24อย่างเดียว
อย่างเดียวตั้งแต่
อ๋อหน่วย
ช่วงน้อยแหละครับ
ช่วงน้อย 15
ต้นหน่วย
15เสมอเนาะ
เสมอ
ช่วงมีหน่วย
8 24
8 24 24ครับ สองสูตรง่ายๆเลยนะครับ ใส่ละลายมากับน้ำก็ได้คือกันอยู่นี่ใส่ละลายกับน้ำอย่างเดียวเลยแม่นบ่ครับพ่อ
อย่างเดียว
สบายเนาะประหยัด
ที่แรก ยามฝนก็เอามาโห้ยอยู่
ยามสนอันมันมีความชื้นเนาะ
เอ๊ะ ตัวบ่แม่นเหนื่อยอยู่อันก็ใหญ่เลยล่ะนี่
ตัวนี้บ่แม่นเนื้อเยื่อเนาะธรรมดาเนาะนี่เนาะ
มันน่ะ
ธรรมดาเนื้อนอ
เนี่ยนอ ตัวนอตัวนี้
ตัวนอ
ก็พันมาจากเนื้อเยื่อนั่นนะ
ได้นอมาแต่ไสก่อนครับตัวนี้
ก็สร้างมาก็พวกอันนี้ล่ะพวก
สั่งมานำทีมงานเพิ่นเนาะ
ตัวแทนเขา
ทีมงานเพิ่นน่ะ
บ้านนี้อันเครือเฮาบ่ได้ห่อเลยบ่ครับ
เขาบ่ให้ห่อ
ที่แรกว่าสิห่อนี่หมอเอาออกเพิ่น
คือยังผมเห็นห่ออยู่
เขาบ่ให้ห่อ
เขาบ่ให้ห่อเขาว่า
ย่านมันงามโพด
มันมีสาร
โอ้
ย่านเขามีสารส่ง
พวกญี่ปุ่น
สารหมายถึงว่าสารอาจจะออกมาจากถุงจังซี่แม่นบ่ครับ
นี่เขาก็ไปตรวจได้ก็ยังสื่อเฮา
ครับ
ส่งญี่ปุ่น
บ่ได้ห่อบ่ได้ใส่สารเคมี
คือปลอดสารนะ
ครับ ไปเบิ่ง
ยาก็บ่ให้ฉีด
ทางพื้นก็บ่ให้ฉีดยา
บ่
นะครับโอ้พู้นน่ะขนาดบ่มีอันนี้เลย มีแนวรบกวนอยู่บ่ครับแมลงอิหยังจังซี่
ขั้นแรกก็คือโรคราน้ำค้างอย่างเดียวเนี่ยใบมัน
ฉีดเสือสองเทื่อเท่านั้น
โอ้แต่ว่าผลนี่ก็บ่ปานใดเนาะเบิ่งแล้ว
บางสวนเขาว่าเขาเป็น
นะครับ
แปลงเป็นแปลงนี่นะพวก แม่งเต่าทอง
ครับ อยู่นี่บ่มีปัญหาเลยสบายเลย
แล้วเนาะ
กะไว้ให้เขาแม่นบ่
เขาจะลง
แล้วรับฟางที่ไหน
เวลาฟางนี่น่ะที่เอาไป
หลายสี
ฟางสีเขียวไป
สองรอบรอบแรกมัน300กว่ารอบมันหันก็300กว่ารอบนี้ยังตกไป 400 500 แล้ว
นี่ครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ คำว่ารักแก่ของเรานี่หลงโลดเลยนี่
เขาก็จะแกกเอารถ แกกเอารถอะไรอย่างนี้
<laughs> นะครับโอ้ยพายุ
พายุเป็นยังอ่ะพายุ
พูดนะครับ
มือเดียวมันไข่ได้
ฝนมันตกต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะระดับชี้ฟังเลยนะแม่นเบิด
พูด ฟางแดงกับแพน
ไปตั้งอื่นนะ
ฟางแดงนี่คือมืออื่นว่าสันเถาะโอ้คุณนะ ที่แต่เครือใหญ่ๆครับแต่อ่อนซ่อน พูด อันนี้แม่นเบิดเลย
แม่นอยู่ ผมมาตั้งก่อน เดี๋ยวเพื่ออะไร
ตัดออกไปแล้วนี่เฮาก็เลือกหน่อไว้บ่ครับว่าสิเอาไว้จักหน่อ
คือเขาไปเขามาตัดหมอเขาก็เรียกไว้ที่ละ
ครับ
บอกเข้าไป
ให้จงไว้หน่อหนึ่ง
นอนหนึ่ง สอกับตัวหน่อย
ครับ
ตัวได้หน่อยเขาก็บเอา
เพื่อผิดพลาดกัน แล้วก็สิเลี้ยงขึ้นมาใหม่อีก
ก็จะเลี้ยง
8 เดือนบ่วาดนี้
เดือน
8 เดือน
ต้น นอนมันก็ประมาณ6-7 เดือน
ครับเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยแล้วเนาะครับเนาะ
ต้องบ่ได้ปลูกเริ่มต้น คือเริ่มต้นปลูก8
อืม
เดือน
ครับครับผมก็ขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อหลายๆครับผมที่ให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้มื้อนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีจ้า